สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้ครับบ่าวหนองมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังนำบ่าวหนองมีหยังบ่าวหนองก็อยากเอามานำเสนอมีหยังบ่าวหนองก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง ความฝันนี่บ่แม่นของบ่าวหนองเด้อครับ เด้อความฝันนี่เป็นของเอ๋ยเย้าครับ เอ๋ยเย้าคนดวงดีคนดวงเฮงงวดว่าหันเพิ่นก็ถือครับ42จังใดก็ลองฟังเบิ่งครับ ว่าความฝันมันเป็นแนวใดในความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นพระ เพิ่นกำลังสิว่าสิใส่บาตรพระบัดนี้เพิ่นก็เห็นอันผู้ชายคนหนึ่งย่างมาแต่ว่าขาบ่มีย่างมาเด้อครับ แต่ว่าลอยมานะขาลอยมาเพิ่นก็มานั่งแมะอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อเพิ่นก็ยกมือพนมขึ้นหลวงพ่อครับ ผมอยากบวชครับเอ๋ยเย้าเพิ่นก็ยังยืนอยู่เด้ในฝันน่ะเพิ่นก็เลยถามว่า เอ้าเป็นหยังโตคือสิอยากบวชแล้วเป็นหยังขาโตคือบ่มีเพิ่นว่าอันผมอยากบวชครับ แต่ว่าผมตายไปแล้วเพิ่นว่า เอ้าคนตายได้สิมาอยากบวชได้ว่าซั่นอันเอ๋ยเย้าเพิ่นว่านะเพิ่นก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่อคนตายมันบวชได้อยู่บ่เพิ่นว่าในฝันน่ะหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ว่า มันบวชบ่ได้ดอกแต่คันโตเป็นคนนั่นเพิ่นโตบวชได้อยู่เพิ่นก็เลยถามคนตายนั่นว่าตัวอายุเท่าใดผมอายุ25เพิ่นว่าเพิ่นก็โอ้ยก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะบ่น่าเลยอันผู้พระเพิ่นว่านะเอ๋ยเย้าเพิ่นก็ว่า อันเฮ็ดจังไดล่ะหลวงพ่อเพิ่นว่าก็สิเฮ็ดจังไดแล้ว คนมันตายไปแล้วตายก็ตายโหงมาขอบวชจังซี่มันก็บ่ได้ดอกเพิ่นว่าจังซี่นะจังไดก็เฮ็ดบุญให้ละกันเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นตื่นเช้ามาเพิ่นก็เลยมาใส่บาตรให้บัดนี้เพิ่นก็เลยในแปลความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าอายุผู้ชายนั่น25แต่ว่าคนตายนั่นเพิ่นก็ตีเป็น0เพิ่นก็ว่า025เพิ่นว่าจังซี่025นี่ครับ 223กับ26นี่คือหยัง ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อครับ นี่ครับ24มันออกไปแล้ว ก็เหลือ23 26ซื้อขึ้นซื้อลงเอา อายุคนตายก็25เย่าเพิ่นก็เลยว่าคนตายก็เป็น0 025แต่ว่าเลขพระนั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาดอก เลขพระนั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาเลขพระเพิ่นว่าเพิ่นเอาแต่เลขคนตายเพิ่นว่า ผีตายอยากบวชเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังไดจัง หรือเพิ่นสิคิดฮอดเฮือนฮอดซ่านบ่เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ แต่ว่าเอื้อยคนนี้เพิ่นฝันแม่นดีครับ เพิ่นฝันแม่นอีหลี บ่าวหนองยอมรับอยู่บ่าวหนองก็เพิ่งได้เลขนำเพิ่นมานี่ งวดที่สอง เพราะว่า งวดแรก ผมอัดคลิปลงบ่ทัน ก็ ขอโทษขออภัยครับบางคนก็ว่าบัดเลขออกแล้วจังมาบอกกับแม่นอยู่ครับเพราะว่าบ่าวหนองก็งานหลาย บ่าวหนองอัดคลิปบ่ทันบ่าวหนองก็บอกอยู่บอกมาตลอดว่ามีคนให้เลขมาแต่ว่าบ่าวหนองมานั่งอัดบ่ทันครับ บ่าวหนองก็เสียดายอยู่ บัดนี้ เพิ่นก็เลย ให้มาอีก บ่าวหนองก็เลย เอามาเว้าสู่ฟัง บางคนก็ เบื่อหน้าบ่าวหนองแล้วละเพิ่นว่า เปิดคลิปยามใดก็มีแต่หน้าบ่าวหนองหน้าบ่าวหนอง เบิ่งเอาโลดครับ บ่มีแห้ง นะผมบังตาครับ จังได๋ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาครับงวดวันที่1กันยายน65รับโชคไปนำกัน แต่ว่าบ่าวหนองมักอยู่เด้เลข2523นี่26นี่บ่าวหนองก็ จัดไว้แล้วล่ะ จัดบ่แบบบ่ทันบอกไผก็เพิ่งมาบอกนี่นะฮู้กันนี่ล่ะ ลักซื้อ ลักซื้อยืมเงินไอ้กบซื้อ อ่ะเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
ตอนนี้จักทุ่มจักตีแล้วนี่
ตอนนี้
<laughs> ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแล้ว
<laughs>
เบิ่งเดี๋ยวจักหน่อยอันนี้ก็สิไปหาไต่เขียดไต่กบกินไปถ้ากินกับข้าวมื้ออื่น นี่ครับ
เก็บเงินไว้เฮ็ดหยัง
กินมันไปซื้อเลข
<laughs>
พาลูกกับเมียกินแต่มาม่า นี่ครับ
ง่วงนอนแล้วพี่น้อง
นี่นะครับ25ครับ คนตายเพิ่นก็เลยตีเป็น0 025เพิ่นว่า23ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นว่า เพราะว่า2442มันออกไปแล้วเพิ่นว่า
แต่ว่าที่ว่าบ้านหนองว่าเมื่อกี้คือ เลขพระอันบ่
ครับ แมน
ที่ว่าพี่เอื้อยเย้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ตีใส่พระอันบ่
แมน
แต่ หมอน้อยที่มันตายคือ25
แมนอายุ
แต่ ถ้าตีใส่พระมันก็เป็น8นั่นบ่
แมน
258แต่ว่าเรา
แต่เราบ่เอา
บ่เอาอ๋อ
แต่ว่า เดี๋ยวบ่าวน้องสิแปะไว้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพราะว่าหยังคันบ่าวน้องสิแปะมาอีก ก็สิว่ามันหลายโต
อืม
ก็เลยว่า ก็เลยบ่แปะเดี๋ยวสิแปะเพื่อไว้อยู่ดอก บอกว่าเป็นเลขบ่าวหนองตัวนี้เลขบ่าวหนองเด้อ2 258
มันก็ต้องทะเบียนรถเป็นบ่
<laughs> แม่นก็ตัวก็ทะเบียนรถเห็นบ่บ่าวหนองก็เลยบ่เว้าแต่ว่า
อืม
ถ้าบ่าวหนองไปซื้อ ถ้าถึงมากก็สิว่าบ่าวหนองบ่บอกอีกได้ว่านี่เดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะไว้ไทย เลขนี่เด้อเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะไทยนี่ไว้
เป็นของ
ว่าเป็นเลขบ่าวหนองส่วนตัว
อ๋อ
เลขส่วนตัว ขันมากกะ ซื้อเอา บ่าวหนองก็บ่ได้ว่าขันบ่มักกะผ่านได้นะครับ จังใดกะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหนองคือเก่าในเด้อครับเด้อ ก็คือซะว่า มีพี่บ่าผู้หนึงมานั่งจมนั่งเว้า กันให้ฟัง
ถ้าคนปกติก็บ่มานั่งเนื้อตีหนึ่งนี่
บ่ครับแต่คนดีๆเขาก็บ่มานั่งไทยหรอกครับ
บ่เฮ็ดบ่
สรุปก็บ้าพอปานกัน
เฮ็ดกบหน้านั่งหมอยรถบ่ตีสี่
บ่าวหนองกั
สรุป
เทื่อนึง
เสียงดัง
บ่าวหนองมานั่งอัดคลิปครับบ่าวหนองบ่ได้ลงเพราะว่าหยัง บ่าวหนองทายบ่แล้วบ่าวหนองนอนหลับในรถ อัน แม่บ้านจนได้มาปลุก ว่าเฮ็ดอีหยังคือโดนแต่นั่งอยู่ในรถว่าอัดคลิปหยังคือโดนแต่ บ่ได้อัดสำครับนอนหลับในรถเมื่อยหลายแต่ก็พยายามจะ เฮ็ดงานพยายามจะหาตัวเลขมาให้ทุกคน จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่1 กันยายน65มีโชคเป็นนำกันครับผม จังไดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ